สวัสดีครับ My แปดสิบ Bike มาแล้วครับ พบกับ My แปดสิบ Bike rEALViEW ทุกครั้งที่มีการส่งมอบความสุขกันนะครับ อ่า คลิปนี้นะครับผมจะมาส่งมอบความสุขกันนะครับ กับจักรยานพับน้องใหม่จากนาวาไบไทยแลนด์นะครับ คันนี้เป็นจักรยานพับสัญชาติไทยนะครับโอ้ขนลุกนะครับเฮ้ยเราเคยรีวิวไปแล้วครับผมกับจักรยานพับ ยี่ห้อ FiKA ครับตัวนี้เป็น FiKA LiBERY นะครับสีแดงนะครับเฮ้ยคันนี้ผมอยากเรียกว่าว่าหน้ากากแอปเปิลนะครับเฮ้ยสีมันแดงกับแอปเปิลเพราะคันนี้เรา process สีเป็นกึ่งเงาเรียบร้อย มันจะเป็นสีที่มีความแบบ ลุ่มลึกนะครับโอ้ยสวยสวยคือสวยจริงจังนะครับคันนี้นะครับมา เดี๋ยวมาคุยกันก่อนครับว่าคันนี้ทำไมอยู่ในหน้ากล้องนะครับอันนั้นนะครับ พี่หน้ากากแอปเปิลคันนี้นะครับอ่า เป็นรถของลูกค้าเรานะครับพี่เขาเป็น รู้จักผมแหละครับรู้จักกันครับอยู่หมู่บ้านเดียวกันนะครับก็เป็นลูกค้ากันมาก่อนนะครับคันแรกก็จัดทำเขิดนะครับมือสองเราไปคันหนึ่งสีแดงนะครับผมอันนี้มาก็มาที่ร้านคุยกันครับเออเฮ้ยพี่จะหารถให้ คุณภรรยาคันหนึ่งครับไปขี่ให้มันสบายๆหน่อยเราไปด้วยกันหลายคนจะได้พับใส่รถได้สบายๆนะครับก็ เคยมีหลายคันแล้วมั้งแล้วก็แต่ได้คันนี้มันขี่สบายๆนะครับไม่ได้ซีเรียสอะไรมากแต่ว่าคันนี้ก็ดีนะครับ ก็ คุยไปคุยมาก็เลย ถูกใจเจ้า FiKA LiBERY นะครับที่เป็นสีแดงนี้นะครับ FiKA LiBERY เนี่ยมีสามสีก็คือมีแดงดำด้านอ่าแดงแดงด้านดำด้านแล้วก็สีเงินนะครับ จริงๆคันนี้ อ่า เป็นเอา Shimano Spec คันที่สองแล้วนะแต่ว่าคันแรกผมถ่ายไม่ทันเพราะว่าตอนนั้นยุ่งมากเลยก็ขอถ่ายคันนี้แล้วกันนะครับ คันนี้เป็น FiKA LiBERY All Shimano My แปดสิบ Bike ครับผม อ่า คอนเซ็ปต์คันนี้คือ ให้คุณผบใช้นะครับขี่ออกกำลังกายด้วยกันนะครับปกติพี่เขาชอบไปขี่ที่บึงหนองบอนนะครับแต่เราที่ขี่สบายขี่ทางครอบครัว ไว้ใจได้และสวยงามนะครับ ในงบประมาณที่ ไม่โหดร้ายนะครับก็เลยจบที่ FiKA LiBERY จริงๆจะเดิมๆก็ได้แหละครับสเปคเนี่ยเก้าเก้าเก้าศูนย์นะครับแต่ว่าก็เพื่อความมั่นใจนะครับเพราะว่าใช้ Shimano กันมาก่อนก็อยากได้ความเป็น Shimano ที่มีความแม่นยำนุ่มนวลในการเปลี่ยนเกียร์และไว้ใจได้และทนทานครับผมก็เลยเลือกปรับสเปคเป็นตัวนี้ให้นะครับ มาเดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่าเจ้า FiKA LiBERY คันนี้นะครับ อ่าที่เป็น All Shimano Spec เนี่ย ทำไมถึงถูกใจพี่เขานะครับ ไปเลยนะครับ อ่า ถ้าใครได้เดินดูคลิปของเรานะครับ จริงๆ คลิปตอนนี้เราอาจจะลงใน YouTube ไม่ได้ลงเลย เพราะว่ายังไม่มีเวลา process มันนะครับ ก็ดูใน Facebook กันไปก่อนนะครับ อ่า FiKA LiBERY เนี่ย ถ้าดู preview spec ไปแล้วนะครับ จะรู้ว่ามันเป็นรถที่มี แปด เกียร์ โดยใช้ชุดเกียร์ของ แอล ที ยู เอ สาม นะครับ คันนี้เนี่ยอย่างที่บอกครับต้องการความมั่นใจนะครับ เพราะว่าใช้ Shimano มาก่อน เราก็เลยเลือกทำเป็นโปรเจกต์นะครับ ที่เป็น All Shimano ให้ในราคาที่ไม่ได้สูงมากนะครับ มาดูกันเลยครับว่าเจ้า FiKA LiBERY All Shimano Spec มีอะไรมาบ้างครับผม อ่า สิ่งที่เราปรับเปลี่ยนคือชุดขับและระบบเบรกทั้งระบบนะครับ ของเดิมที่จะเหลืออยู่ในชุดขับและระบบเบรกคือปลอกสายเบรกและสายเบรกเท่านั้นนะครับ ที่เหลือเป็น Shimano เลยนะครับ ก็คือนี่ มือเบรก Shimano Alivio ที สี่พัน นะครับ shifter Shimano เอ็ม สามหนึ่งห้า แปด speed นะครับ อ่า ไล่ลงมาเลยนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ เบรกก็เป็นชุด Alivio ที สี่พัน นะครับ ตรงรุ่นกับมือเบรกนะครับ FiKA Frame มันสีสวยจริงๆนะ ผมบอกเลยว่าเป็นงานสีที่ยอดเยี่ยมมากนะครับ อ่าจานหน้ายังเป็นจานเดิมนะครับ เพราะว่า ไม่ได้ต้องการความเบาพิเศษเพิ่มขึ้นนะครับกระโหลกเดิมขาจานเดิมมาดีแล้วนะครับ อ่า โซ่เป็น Shimano เอช จี สี่สิบ นะครับ เฟืองท้ายก็เป็น Shimano เอช จี สี่ หนึ่งขีดแปด นะครับ ก็พูดง่ายว่ามันคือ เฟืองท้าย Acera นั่นเองนะครับ ตีนผีเป็น Caris นะครับ ตัวนี้ อาร์ สองพัน เอส เอส ขาสั้นนะครับ อ่า นี่คือ All Shimano ที่ใส่ให้นะครับ คือชุดขับทั้งระบบเลยนะครับ เป็น Shimano นะครับ จะมีแค่จานหน้าเดียวที่เราไม่ต้องเปลี่ยนเพราะว่ามันใช้ใบเดียว เฮ้ยจานเดิมมันดีนะ คือ โซ่เนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้เปลี่ยนแบบ กระฉูดมากแบบที่แบบไม่ใช่คนขี่อ่ะ ผมว่าโซ่ไม่หลุดนะ ผมลองมาหลายรอบแล้วครับ ยังไงมันก็ไม่หลุดครับผม อ่า ซึ่งมันดีมากเลยนะครับ นี่ อันนี้ก็เป็นของเบาะเจลครับ เป็น House Brand ครับ ยี่ห้อ Move นะครับ เช่นเดียวกับขาจานที่เป็นกระโหลกกลวงนะครับ ยี่ห้อ Move เช่นเดียวกัน ยางตัวนี้จะเป็น ซี เอส ที ยี่สิบเจ็ด นะ ก็เป็นขนาด ยี่สิบคูณหนึ่งจุดเจ็ดห้า อ้วนๆ นุ่มสบายนะครับ ยางก็จะมีหน้ากว้าง มีดอกรีดน้ำออกไปนะครับ การขี่ออกกำลังกายในสวนสาธารณะที่อาจจะมีคนวิ่งบ้าง หมาเดินบ้าง แล้วก็เป็นลาดยางนะครับ ก็น่าจะเหมาะกับยางตัวนี้ดี เพราะว่ายางมันมีหน้ากว้างพอสมควร การเข้าโค้งนะครับ จะมีกริปที่ดีมากเลยนะครับ ความนุ่มนวลก็ทำได้ดีมากในระดับที่น่าพอใจนะครับ อ่า นี้มาดูสเปคอื่นๆของ FiKA บ้างนะครับ FiKA เนี่ยจะมีดุมล้อเป็นแบริ่งทั้งหน้าหลังนะครับ ดุมล้อแบบ sealed cassette bearing หรือลูกปืนตลับนั่นเองนะครับ เป็นแบบสองบวกสองนะครับ คือหน้าสองหลังสองนะครับ ข้างหน้าลูกปืนใหญ่นะครับ งานล้อเนี่ยเป็นงานที่ผมเรียกได้ว่าภูมิใจมากกับรถแบรนด์ FiKA นี้เลยนะครับ เพราะว่าล้อของ FiKA นะครับที่มาเนี่ยมันเรียบร้อยมากทั้งดุมทั้งขอบล้อนะครับ งานดีนะครับ ส่วนเรื่องลบคมเนี่ยเราทำให้อยู่แล้วนะครับยังไงต้องลบนะครับในมาตรฐานของเรานะครับ แต่ว่าพูดถึงความเนี้ยบเนี่ยผมว่าในราคาไม่เกินหมื่นเนี่ยตัวเนี้ยให้เบอร์หนึ่งเลยนะครับ เบอร์ต้นๆเลยครับผมนี่ดุมหลังก็เป็นแบริ่งเหมือนกันนะครับอ่าจ้าบมากบอกเลยนะครับ บานพับก็ระบบ wide grip นะครับ บานพับของ FiKA เนี่ยทางโรงงานที่ผลิตเฟรมนะครับ เลือกใช้ของ แซด เอช อาร์ ดี นะครับ เฮ้ยบานพับยี่ห้อนี้เนี่ย มันอยู่กับผมมาตั้งแต่ปีแรกผมขายจักรยานพับเลยครับ แล้วก็อะไรเขามีรองรับ support ให้ตลอดเลย ถือว่าดีมากเลยนะครับ มา โอเคครับ ใครหาจักรยานพับ เริ่มต้นพื้นฐานดีๆสักคันหนึ่งนะครับ อันนี้สามารถปรับอนาคตเป็นจานหน้าสองใบก็ได้ด้วยนะ แต่ต้องใช้อะไรต้องแต่จานนะ ก็แนะนำครับ FiKA เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ผมว่ามีอนาคตดีมากนะครับ ตอนนี้อาจจะยังดูว่าในตลาดมีน้อย เพราะว่ารถเพิ่ง launch เมื่อตอนประมาณปลายปีเองนะครับ คนอาจจะยังรู้จักน้อยอยู่ แต่ผมเชื่อว่าภายในปีนี้ในรถที่ดังเป็นพลุแตกแน่นอนนะครับ ในราคานี้นะครับผมสิ่งสำคัญรถตัวนี้นะครับ สามารถที่จะออกไปแบบภาษีลดหย่อนให้คุณได้ด้วยนะครับช็อปดีมีคืนครับผม วันนี้เคเป้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ ใครต้องการอย่างดีติดต่อมาที่เรานะครับผม